วดใหญ่แค่1ิบาทขอบคุณ CP Photon s ล l e จำกัดนะครับผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ Band CP Photon คุณภาพระดับโลครัสจาก CP พร้อมด้วยน้ำโซดาตราลีโอเป็นรถสวยจากเจครับผู้จำหน่ายรถมือสอออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจากเจตครับ0863557893ขอขอบพระคุณครับ เอาละครับยกนีเพชรภูเขียวนี่ออกมาเดินเบียดแล้วนะครับเรียกว่าถึงตัวตลอดทั้งหมัดทั้งแข้งมียาฉีดมา2,000 0 0บาทนะครับเพื่อกับเพชรผู้เขียวเอาต้องเบียดต้องลุยโอ้โหแต่ว่าเจเจนี่นิ่งเหลือกเกินรุ่นพี่เก่าเกมนะครับเลือกออกนะครับออกแต่ละดอกนี่โอ้เนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะแข้งขวานี่หนักแรงจริงๆโอ้โหเตะโดนกาดก็จริงนะครับแต่ว่ากาดนี่แอ่ไปกระทบไปหน้าเมาได้เหมือนกันนะครับพยายามจะ เอาคืนครับคู่นี้นี่อะไรยังเป็นไปได้หมดนะครับไม่ได้นับนะครับยกที่ผ่านมาแค่ชังงักยังไม่ได้นับนะครับโอ้โหนี่ครับมาตอนนี้เปลี่ยนเกมใหม่แล้วโอ้ยอ้าวแล้วนี่ครับมาโอ้โหต้องนี่ครับอา้อาวอนี่ครับมาโอ้ย โอ้โห,โหไม่มีใครยอมใครจริงๆครับตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วเพชรผู้เขียวทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกนะครับมาเป็นชุดเอาดูนะครับว่าเจเจนี่จับไปรับยอะเข้าไม่ได้โอ้โห,โ,หโหเอาเลยครับจับเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่าครับรอนโอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับว่าไม่แน่ไม่นอนนะครับตอนนี้คนละเมายกที่แล้วเพชรผู้เขียวเมาเอายกนี้เพชรเจเจเมาแต่ตอนนี้ได้คืนอู้ยัดเข่าเข้าไปครับเจเจถีบไว โอ้โหคู่นี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้บวกบวกกันใกล้ๆสอกไปอเจเจปกักหลักตั้งใกล้ๆครับซ้ายครัป่าโดนซ้ายโดนซ้ายอย่าสะดุ้งนะครับโอ้โหนี่ครับมวยมันวันสุดคู่แรกว่าสุดมาแล้วคู่นี้ครับโอ้โหมาดีไม่ดีนี่โอ้ยเลือดมาแล้วครับพี่อลีไหลปรีดเลย เอาแล้ครับแรกแบบใครดีใครอยู่นะครับศอกนี่ทั้งคู่งัดมาชัยแต่เจเจนี่แม่นกว่านะครับเอามาเลยครับตอนเอ้าบวกกันแล้วครับศอกตอนนี้เบียดเข้าไปวงในตีเอาตีโอ้โหเอาแล้วครับสถานการณ์ในวิธีตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นแล้วครับมวยคู่นี้วันที่ฝนตกครับวันที่ฝนตกไหลลงที่หน้าต่างฟ้าผ่าไหมเอาสายไปครับเจเจพยักหน้าบอกมามาอีกครับปักหลักใกล้ๆมาฟอกมาโอ้โห หุยแมมแก๋พุทคอนสอลครับมาเข้ามวยหลวมไปหน่อยครับเพชรผู้เขียวโอ้โหนี่ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับฝางคนต่างโดนอู้แต่ว่านี่ครับโดนแลวทนอึดถึกสู้โอ้นี่ครับมาเพชรผู้เขียวยกนี้เปลี่ยนเกมครับมาเดินบุกชวนทะเลาะเลยครับโู้เพชรเจเจครับมาหลังจากที่ยกที่แล้วนี่ได้เมายกนีน้าผลงานยอดเยี่ยมทั้งคู่ กูซสอกครับมาแอนตาซินแจกแน่ๆครับคู่นี้หมดแล้วครับสามยกแรกนี่ถือว่าโอ้โหเราใจแล้วนะครับมาดูยกนี้ก็เชื่อว่าเกมการยกนี้จะเราใจไม่แพ้กันนะครับเปิดเกมมานี่เดินเบียดทันทีเพชรผูเขียวซ้ายโอ้ เจเจนี่ก็ออกขวาเน้นๆนะครับอาศัยจังหวะความเก่านะครับโอ้แต่ว่าโดนซ้ายดอกนี้เข้าไปแรงเหมือนกันดูวงในตีได้ไม่ได้เพชรเจเจนี่มีลูกขวางนะครับลูกเก่าช่วยโอ้ยทั้งแทงทั้งหมัดแล้วนะครับตอนนี้มาแล้วครับเอาแล้วครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับต้น้ํานีจัหน่ากลัวเหลือเกินครับเพชรผู้เขียวแทงขวาไปครับเจเจวงในครับวงใน บิดบิดได้ไหมตีเขาพยายามล็อกอ่ะกรรมการแยกเลยครับเห็นว่าออกอาวุธกันไม่ได้ครับยกนี้ยกที่4นะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้อะไรก็เป็นไปได้ครับนี่คือมวยมันวันศุกร์ครับโอโ้โหนี่ครับหคู่แรกผ่านไปแบบสุดมันสุดระทึกคู่นี้ก็โอโ้โหติดติด,ตดเหมือนกันเลยครับมายแดงเจเจอ้าเจเจแดงน้ำเงินเพชรผูเขียวว้าหามีจังหวะวูบว,ว่บว,วูบว่บด้วยกันทั้งคู่ครับหนักแรง อา,าจจะบอมแปะไปหน่อยหรือเปล่าโอ้แต่ว่ายังคงเบียดเข้าหาเหมือนเดิมแทงซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายนะครับซ้ายตั้งแถบเพชรผู้เขียวขยับเข้าหาเจเองเขคอยตั้งรับนะครับแล้วก็โต้คืนด้วยแท่งขวาไม่ยอมเสียเปรียบเหมือนกันนี่แหละครับขยับหลอกโอ้ย้ามานี่โดนสายทันทีครับอะ,อะไรก็เป็นไปได้ครับพยายาจะยับ,ยบทำามจังหวะไว้ครับเจเจ เก็บอ่าซ้ายครับแม่เก็บอาวุธกับรับอาวุธนี่มันมันคนละอย่างนะครับแม่ถ้าไปรับเยอะๆนี่มีมีสิทธิ์มีสิทธิ์หมดแรงโอ้โหหมัดยังออกหน้ากลัวนะครับเพชรผู้เขียวนี่นี่ครับโอ้โหหมัดกับแข้งหมัดกับแข้งโอ้โหแมเมื่อกี้ไม่มีติดกาดนี่อ้สองมาอีกเขาบอกน้ำเงินโดนแล้วทนได้ครับแล้วตอนนี้กำลังเปิดเกมชวนทะเลชวนหาเรื่อง เพราะนั้นต้องเบียดติดเบียดติดชิดหนมาหลุดโดนเลยครับเจเจโดนเข้าไปก็ทําท่าจะแผ่วจะยุบเหมือนกันูแต่ว่าขายความเก่าและเวลาโต้คืนมีโต้แต่ละดอกนะครับเน,เนื้อเนื้อเจ็บเจ็บทั้งนั้นมาดูกันนะครับว่าเวลาที่เหลือจะไปยืนรับก็ไม่ได้ตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วเพชรปูเขียวถายไปสองดอกนะครับเรียกว่าเนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับเอาเบียดเข้าไปแต่พอเดินช้านี่จะโดนแท่งขวาโตขึ้นนันดีนี่แหละครับที่เขาเรียกว่ามวยถูกคู่ครับ มวยถูกผู้คนดูก็ถูกใจครับโอ้โหโชกกันสนุกนี่ก็บัดไปอีกแล้วครับเพชรบุเขียวอ่ะเจเจกดแขนไว,คไว้ครับกดไว้ก่อนโอ้โหคู่นี้นี่ชกเหมือนโกรธกันมาครับนี่แหละครับคุณภาพครับมวยออกทีวีมวยมันวนสูงอู้อา้าวโดนโดนมาดอีกแล้วครับมันต้องต้องชกกันแบบนี้แขงขวามัดไปมัดซอกมาอ่ะล็อกไว้ล็อกไว้ หมวยคุณคภาพแบบนี้ครับมาเสียงเฮเสียงเชียร์นี่ทําท่ามาขึ้นเรื่อยๆครับอ่าหมดยกหมดยกที่4พักครับอายงเอ็นเจกรุบลูกศิษย์ของพีิจิ้วพี่จิ้วคุณนิพาพัน์โทษสนตามกันต่อยกสุดท้ายมาเสียงเชียร์ยังรอเชียร์ฝ่ายน้ำเงินอยู่นะครับเพชรภูเขียว แต่ว่าไม่สนนะครับตอนนี้น่าจะมีหมัดมีศอกเป็นคําตอบสุดท้ายแล้วนะครับต้องพยายามเบียดเข้าไปเดินต่อยหมัดอย่างเดียวเจเจก็ดูว่าจามั่นอกมั่นใจนะครับไม่หนีนะครับชกกันใกล้ๆนี่นะครับออกซ้ายออกขวาไปไม่ประทะด้วยแล้วครับตอนนี้พยายามจะไล่ต่อยหมัดนะครับเพราะว่าพี่น้องแฟนมวยบนล็อกบอกว่าเพชรปูเขียวครับเวียงไปครับเวียงเพื่อชัยชนะครับขอให้เปี้ยงเดียวครับ ว่เป็นเศรษฐีใหม่ได้เลยครับอา้ายังเวียงไปต่อยหมัดฟันศอกครับแหถ้าโดนเต็มๆนี่อะไรก็เป็นไปได้ตอนนี้เริ่มจะโดนเหมือนกันครับนี่ครับเพชรฟูเขียวไม่เขาก็เล้าแล้วครับม <c oughs> าโอ้โหแต่ว่าเจเจครับแม่พอไ,ได้เปรียบปุ๊บมาโชว์อรอเลยยับไฟแดงเจเจ นี่ครับเหตุผลครับทำไมครับผู้มวยคุณภาพผู้มวยสนุกแบบนี้ครับทำให้เดือนหน้าครับเพิ่มวันอังคารมาอีกหนึ่งวันครับอุ้ยโอ้ยมวยมันสนั่นเมืองโอ้เมื่อกี้แค่พิูวัตเสียวเลยเรียว่าออกก็ไปนี่เนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับเจเจนี่เก๋าจริงๆนะครับบอกรุ่นน้องพอแล้วก็พอแล้วโอ้แต่ว่ารุ่นน้องไม่สนนะครับก็ยังเบียดก็หาเหมือนเดิมเอาโดนล็อกเอาไว้ก่อนนะครับเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่ง ให้กับเพชรภูเขียวนะครับได้เบียดได้ลุ้นนะครับไม่ยอมง่ายง่ายอยู่แล้วนะครับเรียกว่ามาจากค่ายนี้นี่โอ้โหสู้ตายทุกคนครับเป็นนักมวยที่มีเสน่ด้วยกันทั้งคู่นะครับออกอาวุธค่อนข้างจะคมเลยครับแล้วก็ไม่ได้ตั้งรับเยอะด้วยนะครับพอจังหวะเจ็บนิดหน่อยนี่เอาคืนเลยครับถือว่าเป็นเกมการชกที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับเจเจกับเพชรภูเขียวโอ้โหดูครับกาวเตะให้หยุดเลยครับ ยังไม่หยุดครับยังไม่ยอมครับเพราะว่าเงินก้อนโตนี่รออยู่ครับไม่อยากจะปล่อยเวลาทิ้งไปครับเวลาอีกเกือบเกือบหนึ่งนาทีครับมาจับพัดจับหูไปนี่เสถีใหม่เกิดขึ้นเลยครับเพราะฉะนั้นฝ่ายน้ำเงินมาตอนนี้แมตต์กอกสามกอกสามมาแล้วโอ้โหแต่ว่าจ g จครับมาแกเหมือนป้องกันตัวแต่ว่าจังหวะมีมีจังหวะโตหนักแรงตลอดเลยครับเยลีเรียกว่าดูว่าโตตลอดนะครับ เ่าเกมนะครับคุมเกมด้วยความมั่นใจแล้วแต่ไม่ยอมใชรผู้เขียวไม่ยอมอยู่แล้วนะครับลูกจะแม่ไทยทองนี่แพ้ชนะก็ถึงดีกาอยู่แล้วนะครับอย่างที่เห็นกันหลายหลายคนพยายามจะเบียดเข้าหาแทงขวาต่อยมาดูเจเจวันนี้มานิ่งนะครับ,รบไม่ตกใจด้วยถือว่าคู่นี้นี่ทำหน้าที่กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับตั้งแต่ยกแรกๆนี่ก็เล่นกันเจ็บๆแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ดูว่า จะไม่ทันแล้วนะครับจะครบห้ายกไปแล้วโอ้โหแต่ว่าเดี๋ยวรเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้ง3ท่านครับโอ้วันนี้ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับเจเจฝ่ายแดงแล้วก็เพชรครูเขียวแฟนมวยนี่ก็ปรบมือให้รอบสนามเลยนะครับการชกของทั้งคู่ครับกรรมการรวมคะแนนแล้วก็หันไป ชูมือให้เจเจ t n t วิทวั์มวยไทยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับลงมาอย่างสนุกดูเดือดเลยครับคู่นี้